หวยงวดนี้ออกวันอาทิตย์ นักเก็บสถิติยิ้มกว้าง เจอเลขเด็ดเคยออกซ้ำ2 รอบ เปิดสถิติหวยออกวันอาทิตย์ย้อนหลัง 5 ปี พบเลขท้าย 2 ตัว 1 5 เคยออกซ้ำมาแล้ว 2 งวด คอหวยเตรียมนำเลขเด็ดดังกล่าว ไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคงวดนี้ 16 มิถุนายน 2567 วันอาทิตย์ที่ 1 ตุลาคม 2566 รางวัลที่ 1 คือ 7 2 7 2 0 2 เลขท้าย 2 ตัว 6 6 เลขหน้า 3 ตัว 3 5 5 3 2 4 เลขท้าย 3 ตัว 4 2 6 6 1 5 วันอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคม 2566 รางวัลที่ 1 คือ 1 6 9 5 3 0 เลขท้าย 2 ตัว 6 2 เลขหน้า 3 ตัว 3 8 4 2 6 1 เลขท้าย 3 ตัว 0 6 6 7 8 0 วันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน 2566 รางวัลที่ 1 คือ 9 8 4 9 0 6 เลขท้าย 2 ตัว 7 1 เลขหน้า 3 ตัว 6 7 8 6 7 0 เลขท้าย 3 ตัว 7 9 7 5 5 1 วันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคม 2565 รางวัลที่ 1 คือ 6 1 3 1 0 6 เลขท้าย 2 ตัว 1 5 เลขหน้า 3 ตัว 1 5 8 0 3 7 เลขท้าย 3 ตัว 6 0 6 7 9 9 วันอาทิตย์ที่ 1 สิงหาคม 2564 รางวัลที่ 1 คือ 9 1 0 2 6 1 เลขท้าย 2 ตัว 6 9 เลขหน้า 3 ตัว 3 0 7 1 0 3 เลขท้าย 3 ตัว 7 8 5 0 0 4 วันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคม 2564 รางวัลที่ 1 คือ 6 8 4 5 7 9 เลขท้าย 2 ตัว 1 4 เลขหน้า 3 ตัว 6 1 5 8 4 3 เลขท้าย 3 ตัว 2 7 6 9 7 0 วันอาทิตย์ที่ 2 พฤษภาคม 2564 รางวัลที่ 1 คือ 5 0 1 2 7 2 เลขท้าย 2 ตัว 1 8 เลขหน้า 3 ตัว 3 0 6 0 1 8 เลขท้าย 3 ตัว 4 9 8 1 2 9 วันอาทิตย์ที่ 17 มกราคม 2564 รางวัลที่ 1 คือ 384 395 เลขท้าย 2 ตัว 1 5 เลขหน้า 3 ตัว 6 5 3 3 6 7 เลขท้าย 3 ตัว 5 6 6 8 7 8 วันอาทิตย์ที่ 1 พฤศจิกายน 2563 รางวัลที่ 1 คือ 5 0 6 4 0 4 เลขท้าย 2 ตัว 4 0 เลขหน้า 3 ตัว 1 5 4 5 9 8 เลขท้าย 3 ตัว 0 6 2 2 4 5 วันอาทิตย์ที่ 16 สิงหาคม 2563 รางวัลที่ 1 คือ 9 4 5 8 1 1 เลขท้าย 2 ตัว 8 8 เลขหน้า 3 ตัว 7 1 2 6 1 4 เลขท้าย 3 ตัว 7 3 3 3 6 4 วันอาทิตย์ที่ 1 มีนาคม 2563 รางวัลที่ 1 คือ 8 7 5 9 3 8 เลขท้าย 2 ตัว 9 8 เลขหน้า 3 ตัว 2 9 4 3 2 8 เลขท้าย 3 ตัว 5 9 7 7 8 0 วันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2563 รางวัลที่ 1 คือ 7 8 1 4 0 3 เลขท้าย 2 ตัว 9 4 เลขหน้า 3 ตัว 5 1 5 9 5 2 เลขท้าย 3 ตัว 0 3 0 9 1 8 วันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคม 2562 รางวัลที่ 1 คือ 4 5 3 5 2 2 เลขท้าย 2 ตัว 8 1 เลขหน้า 3 ตัว 6 1 7 2 6 1 เลขท้าย 3 ตัว 4 5 7 0 1 3 วันอาทิตย์ที่ 1 กันยายน 2562 รางวัลที่ 1 คือ 7 9 8 7 8 7 เลขท้าย 2 ตัว 2 0 เลขหน้า 3 ตัว 2 1 0 8 4 7 เลขท้าย 3 ตัว 2 7 4 4 3 9 วันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายน 2562 รางวัลที่ 1 คือ 1 7 4 0 5 5 เลขท้าย 2 ตัว 2 9 เลขหน้า 3 ตัว 8 8 4 6 2 5 เลขท้าย 3 ตัว 8 0 0 1 2 7